สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เราจะมาเรียนวิชา สุขศึกษาพละศึกษานะครับ ในส่วนของ นะครับวิชาพละศึกษานะครับ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะครับนะคือการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ เคลื่อนที่แล้วก็ ใช้อุปกรณ์ประกอบนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ อยู่หน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานนะครับ ซึ่งในชั่วโมงที่แล้วเราก็เรียนไปแล้วนะครับการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานนะครับ ทบทวนความรู้นิดนึงนะครับธรรมชาติของการเคลื่อนไหวนะครับ การเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนนะครับสัตว์แล้วก็พืชเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับ ด้วยการเคลื่อนไหวที่แตกต่างกันนะครับ เช่นถ้าคนเราก็กับสัตว์ก็อาจจะเป็นการเดินนะครับนะ หรือวิ่งนะครับเช่นเราเดินไปโรงเรียนนะครับม้าวิ่งไปทุ่งหญ้านะครับแต่ถ้าเป็นพืชเนี่ยจะเป็นการเลื้อยนะครับพันรั้วนะครับจะเดินไม่ได้นะครับ มาดูตัวอย่างนะครับของการเคลื่อนไหวของสัตว์นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับทบทวนนะครับชั่วโมงนี้ ก็เช่น แมวนะครับเดินบนพื้นนะครับ นกบินบนท้องฟ้านะครับ ปลาว่ายอยู่ในน้ำ นะครับ กระรอกนะครับไต่อยู่ตามต้นไม้นะครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างนะครับการเคลื่อนไหวของพืชบ้างนะครับ ว่าเขาเคลื่อนไหวในลักษณะใดนะครับ มาดูนะครับภาพด้านบนนะครับต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับถ้าใครมีที่บ้านเนี่ยก็จะรู้นะครับเขาบอกว่าต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยนะครับจะหุบนะเมื่อมีแมลงตกลงไปนะครับ นะในตัวของเขาที่เป็น รูปร่างกลวงนะครับแล้วก็จะมีน้ำหวานอยู่ข้างในนะครับนะ ต่อไปการที่ผักบุ้งทอดยอดยาวขึ้นนะครับ ต่อไปครับต้นไมยราบนะครับหุบใบเมื่อถูกสัมผัสนะครับถ้าตามบ้านนอกเราก็จะเจอบ่อยนะครับถ้าไปโดนใบมันจะหุบทันทีนะครับจากที่กลางอยู่นะครับ หรือนะครับดอกไม้ผลิบานตอนเช้าเป็นต้นนะครับ มาดูตัวอย่างการเคลื่อนไหวของคนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ การกระโดดนะครับ การวิ่ง นะครับ การคลาน การยืนและการนั่ง รวมถึง การเดินนะครับ มาดูนะครับประโยชน์ของการเคลื่อนไหวนะครับนี่เรายัง ทบทวนความรู้อยู่นะครับ1ประโยชน์ต่อสัตว์นะครับเขาบอกว่าสัตว์ส่วนใหญ่เนี่ยครับเคลื่อนไหวนะครับ และเคลื่อนที่เพื่อหาอาหารและแหล่งน้ำนะครับเมื่อสัตว์ได้กินอาหารแล้วก็จะทำให้เจริญเติบโตนะครับ นอกจากนี้ยังมีการเคลื่อนไหวและเคลื่อนหาที่อยู่อาศัยนะครับเพื่อความปลอดภัยและใช้ในการดำรงชีวิตนะครับ ต่อไปประโยชน์ต่อพืชนะครับมาดูว่า เป็นอย่างไรนะครับเขาบอกว่าพืชเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหว เพื่อหาแหล่งน้ำนะครับแสงแดดนะครับหรืออาหารเพื่อการเจริญเติบโตเช่นเดียวกับสัตว์นะครับพูดง่ายคือเพื่อการดำรงชีวิตให้รอดนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ3ประโยชน์ต่อคนนะครับมาดูที่ว่าการเคลื่อนไหวประโยชน์ต่อคนเนี่ยเพื่ออะไรนะครับ การเคลื่อนไหวนะครับ ประโยชน์ต่อคนเขาบอกว่า นะครับการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ช่วยให้คนสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ก็เหมือนกับสัตว์และพืชนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือ เคลื่อนที่เพื่อทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหาอาหารทำงานนะครับหรือหาที่ปลอดภัยนะครับรวมทั้งทำให้ร่างกายแข็งแรงเช่นเล่นเกมกีฬา นะครับการออกกำลังกายต่างๆนะครับ มาดูธรรมชาติของการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันนะครับเช่นการเรียนหนังสือ รับประทานอาหาร เล่นกับเพื่อนนะครับซึ่งแต่ละกิจกรรมจะใช้การเคลื่อนไหวร่างกายที่แตกต่างกันนะครับเพื่อทำกิจกรรม นะครับได้ตามต้องการ มาดูนะครับ <coughs> ตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันนะครับ การนั่งนะครับเช่นนั่งเรียนนะ ซักผ้านะครับนั่งรับประทานอาหารเป็นต้นนะครับเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่ต้องเคลื่อนที่นะครับอันนี้การนั่ง ต่อไปการยืนอันนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่ต้อง เคลื่อนที่นะครับนะแต่สามารถเคลื่อนไหวอวัยวะต่างๆได้เช่น ยืนเข้าแถวเคารพธงชาตินะครับยืนทำความเคารพคุณครูเป็นต้นนะครับ ต่อไปการเดินนะครับนี่เป็นการเคลื่อนไหวที่ต้องเคลื่อนที่แล้วนะครับเช่นเดินไปโรงเรียนไปตลาด หรือไปเที่ยวต่างๆนานาเป็นต้นนะครับ ต่อไปเป็นการวิ่งนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการเคลื่อนที่ที่ ถึงจุดหมายเร็วหน่อยนะครับเช่นวิ่งไปซื้อของไปโรงเรียนหรือวิ่งเพื่อออกกำลังกายครับเพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ ต่อไปการกระโดดนะครับนะเป็นการเคลื่อนไหวที่อาจเคลื่อนที่หรือไม่เคลื่อนที่ก็ได้นะครับนะ เพื่อหลบหลีกสิ่งกีดขวางเช่นกระโดดเชือกนะครับกระโดดหนังยางเล่นกับเพื่อนเคยโดดไหมลูกนะครับหรือกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะครับอาจจะเป็นกิจกรรมในการเรียนการสอนก็ได้นะครับ ต่อไปการก้มตัวนะครับเป็นการเคลื่อนไหวนะครับ โดยการน้อมศีรษะและลำตัวลงไปข้างหน้าเพื่อทำกิจกรรมเช่นการหยิบของนะครับก้มผูกเชือกรองเท้านะครับ หรือต่อไปครับ การเคลื่อนไหวร่างกายง่ายๆนะครับตามธรรมชาตินะครับจะแบ่งได้เป็น3ประเภทดังนี้นะครับ หนึ่งการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่นะครับเขาบอกว่าการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่เนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายครับโดยไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับเคลื่อนที่นะครับโดยไม่มีการเคลื่อนที่นะครับส่วนใหญ่เป็นการเคลื่อนไหวทำกิจกรรมในขณะนั่งหรือยืนนะครับจำไว้ว่าขณะอยู่กับที่เนี่ยไม่มีการนะครับ เคลื่อนย้ายจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่เราเป็นกิจกรรมนะครับในขณะนั่งหรือยืนนะครับ มาดูตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่นะครับมีอะไรบ้าง 1. การก้มตัวนะครับ 2. การวิ่งอยู่กับที่ นะครับ 3. การยืนหมุนข้อเท้านะครับ 4. การยืนก้มตัวแตะสลับนะครับซ้ายขวาดูตามภาพนะครับ 5. การก้มเงยศีรษะนะครับ ต่อไปครับมาดูการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่นะครับ บอกว่าการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่เนี่ยเป็นการที่ร่างกายเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยัง อีกที่หนึ่งนะครับซึ่งการเคลื่อนไหวในลักษณะเช่นนี้จะใช้เท้าเป็นสำคัญนะครับคือเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งนะครับคือไม่ได้อยู่จุดเดิมนั่นเองนะครับคือลักษณะของการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่นะครับมีอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ ตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ครับ การเดินนะครับ เคลื่อนที่โดยการก้าวเท้าสลับกันนะครับ ขณะเท้าข้างหนึ่งจะอยู่บนพื้นส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับ ก้าวพ้นพื้นลำตัวตั้งตรงนะครับปล่อยแขนแกว่งตามธรรมชาตินะครับ ต่อไปนะครับ การวิ่งนะครับเป็นการเคลื่อนที่นะครับโดยการก้าวเท้าสลับกันอย่างรวดเร็วนะครับ นะเท้าทั้งสองเนี่ยจะลอยจากพื้นนะครับและใช้นะครับปลายเท้าลงสู่พื้นนะครับปลายเท้าลงสู่พื้นนะจำไว้ด้วยนะครับอาจจะเจอในข้อสอบนะครับ ต่อไปการสไลด์นะครับอันนี้เป็นการเคลื่อนที่ด้านข้างนะครับนะโดยการนะครับก้าวเท้าออกไปด้านข้างแล้วลาก เท้านะครับอีก เท้าหนึ่งเนี่ยมาชิดแล้วนับก้าวชิดก้าวนะครับ ตามภาพนะเคลื่อนที่เท้าตามลักษณะของลูกศรนะครับก้าวออกไปก้าวแยกก้าวชิดแล้วก็ก้าวแยกอันนี้เขาเรียกว่าการสไลด์นะครับ การกระโดดไปข้างหน้านะครับ เป็นการ ใช้สองเท้านะถีบตัวให้ลอยสูงขึ้นนะครับ แล้วลงสู่พื้นด้วยเท้าทั้งสองนะครับพร้อมกันหรือทีละข้างก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ การกลิ้งนะครับอันนี้ก็เป็นการเคลื่อนที่นะครับโดยการพลิกหมุนตัวนะครับ ไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับโดยส่วนของข้างลำตัวเนี่ยแนบกับพื้นนะครับแล้วพลิกหมุนตัวต่อเนื่องกันไปนะครับการกลิ้งนะ ต่อไปนะครับการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบนะครับมาดูครับ เขาบอก นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่นะครับหรือเคลื่อนที่ก็ได้นะครับ ที่มีการใช้อุปกรณ์มาประกอบการเคลื่อนไหวนั้นนะครับเช่นการจับเตะ โยนการเดาะการเคาะนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบมีดังนี้นะครับ การจับนะครับเป็นการใช้มือแตะต้องสิ่งใดสิ่งหนึ่งตลอดจนกำนะครับหรือยึดถือไว้นะครับเช่นการจับลูกบอลจับเชือก จับไม้ ปิงปองอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับหรือจับตะเกียบอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ จากภาพนะครับก็จะเป็นการจับลูกบอลนะครับหรือการจับลูกบอลที่กลิ้งนะครับที่เพื่อนกลิ้งมาให้นะครับ การเตะนะครับ เช่นการเตะบอลนะครับ จากภาพนะครับคือการเตะบอลกับเพื่อน การโยนนะครับเป็นการหงายมือโยนสิ่งของออกไปจาก ตัวเองนะครับเช่นโยนลูกบอลนะครับโยนห่วงยางนะครับ อาจจะเป็นในลักษณะดังภาพนะครับการโยนลูกบอลกับคู่นะครับหรือโยนลูกบอลลงตะกร้านะครับ ถ้าโรงเรียนเปิดแล้วคงได้ปฏิบัติกิจกรรมจริงๆกันนะครับ การเคาะนะครับเช่นใช้ไม้เคาะกลองหรือเคาะประตูนะครับ อาจจะเป็นใช้มือหรือไม้หรืออุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับตีกระทบกับวัตถุนะครับให้เกิดเสียงนะครับ การเดาะนะครับในภาพก็เช่นลูกปิงปองหรือเดาะตะกร้อนะครับเป็นการ โยนสิ่งของขึ้นนะครับแล้วใช้ ไม้นะครับหรือมือนะครับ ตีรับนะครับ ขึ้นและลงนะครับ สรุป นะมาดูสรุปนะครับการฝึกเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่นะครับขณะเคลื่อนที่ และเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบเป็นประจำนะครับเขาบอกว่าจะช่วยให้สามารถทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้ตามต้องการและทำให้ร่างกายแข็งแรง สำหรับชั่วโมงนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนสามารถ มาดูนะครับเพื่อทบทวนได้นะครับไว้เจอกันชั่วโมงใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ